ตกใจแน่วัน เธอมาทำไมป่านนี้น่ะ ก็เธอไม่สบายไม่ใช่เหรอ
เปล่า ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันมีเรื่องจะมาถามอะไรเธอหน่อย
โธ่จะถามอะไรรอพรุ่งนี้ก็ได้นี่นะ โทรศัพท์ก็มี มาทำไมให้ลำบากเปล่าๆเธอจะถามอะไรฉัน
เธอรักกับพิมพ์ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
เธอจะให้ฉันตอบว่ายังไง
ก็ตอบตามความจริงสิ
ใช่
แล้วก็แอบได้เสียกันแล้วใช่ไหม
ใช่ เป็นความผิดของเราสองคน ฉันไม่มีอะไรจะแก้ตัว
เธอกล้าพูดหน้าด้านๆอย่างนี้เชียวเหรอ ไม่มีอะไรจะแก้ตัว ด้านเหมือน ผู้หญิงข้างถนน
วัน อะไรกันเนี่ย
ไหนว่าไม่มีอะไรกันไงล่ะ เขาสารภาพเดี๋ยวนี้เองอะว่าเขาเป็นเมียคุณ คุณเป็นลูกผู้ชายเสียเปล่าแต่ไม่กล้ารับ
มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะวันฮะ
เธอสองคนร่วมมือกันฆ่าฉันอย่างเลือดเย็น ฉันไม่นึกเลยว่าผัวกับเพื่อนจะฆ่าฉันได้ลงคอ
โอ้วันนี่
ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันโง่เหมือนควาย ที่ตีราคาคนสูงเกินไป
ฉันไม่มีอะไรจะค้านเธอหรอกวัน บอกได้อย่างเดียวว่าเรารักกัน
รักกันไม่จริง รักบ้าบออะไรกันความใคร่ต่างหากล่ะ
สันดานฉันก็เหมือนสัตว์โลกทั่วไปนั่นแหละสัตว์โลกที่ต้องกินต้องถ่าย ใครยังไม่มีหน้าอวดเลยว่าวิเศษกว่าคนอื่น
เปล่า ฉันไม่เคยคิดว่าฉันวิเศษกว่าคนอื่นแต่ฉันมีคุณธรรมยึดเหนี่ยวเอาไว้ไม่ให้ทำชั่วไม่เหมือนอย่างเธอ ขอให้เป็นสัตว์ตัวผู้เป็นใช้ได้
วันโอ้กลับบ้านก่อนดีกว่านะ ไว้อารมณ์ดีกว่านี้ค่อยพูดกันใหม่กันแล้วกันฮะ
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันมาเองได้ก็กลับเองได้
ว่า
กลับไปก็เข้าสิคะ กลับไปตกลงกันให้แน่ว่าจะเอายังไง ไม่ต้องคิดถึงฉันก็ได้
โธ่กรอง เข้าใจผมให้ดีหน่อยสิ
ฉันเข้าใจคุณดีเสมอค่ะ กลับไปหาเขาเถอะ บางทีจะทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้น ฉันน่ะถึงยังไงก็เหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือคุณแล้ว
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย ผมรักคุณนะกรอง ผมกำลังพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณ
คิดว่าฉันเป็นเพียงนางบำเรอคุณก็แล้วกัน นางบำเรอที่ไม่ต้องการความเป็นธรรมมากนักหรอก
โธ่หยุดเยาะเย้ยผมสักทีเถอะนะผมจะบ้าตายอยู่แล้ว